ในบัดดลนักข่าวก็เอาไมค์ไปจ่อปากลุงป้อมทันที
ต้องถามเลยว่าเอ๊ะจะถอยไหมเนี่ยเขากระแทกมาแรงๆแบบนี้ อืม
ก็ก็ก็อุดด้าเขาเหน็บแรงเป็นปชปไม่ทำ
อืม
กระแทกมาอย่างนี้เหน็บมาอย่างนี้ลุงป้อมว่าอย่างไร
อืม
ไปฟังลุงป้อมฮะ
อยากรู้ไหมถ้าอยากรู้ก็ต้องไปฟังสิเชิญค่ะ
เชิญฮะ
ไหนอ่ะ สื่อที่ไหนรายงาน คุณรู้ได้ไงผมยังไม่เจอเขาเลย พักประชุมเรื่องอะไร
คือ
ประชุม ยังไม่ประชุมประชุมมะรืนนี้ ประชุมมะรืนนี้ประชุมกรรมการบริหารพรรคมะรืนนี้
ก็คือจะคุยทั้งหมดทั้งเรื่องเลือกตั้งซ่อมแล้วก็เรื่องอภิปราย
อภิปรายเรื่องอะไร
ไม่ไว้วางใจ
เพราะมันเป็นเรื่องของผม
อ๋อ
เป็นเรื่องของผมผมไม่ได้เกี่ยวกับ
เพราะฉะนั้นก็เรื่องเลือกตั้งซ่อมและเรื่อง อื่นด้วยไหมคะ
เรื่องอะไร
คัดตัวคัดตัวของที่ลง
แต่เป็นเรื่องกรรมการสรรหาเราตั้งกรรมการสรรหาไปแล้ว
ทีนี้ท่านจุรินทร์ออกมาพูดประมาณว่าถ้าเกิดเขาเป็นแกนนำรัฐบาลเขาจะหลีกทางอะค่ะ
เอาก็เป็นเรื่องของเขาเนี่ยผมจะไปรู้ด้วยไง ก็เนี่ยถามอย่างเงี้ยผมจะตอบยังไง ถามไม่ผมไม่ใช่ถามเรื่องผมเลย ฮะ
ก็เหมือนกับว่าเขาอยากให้พลังประชารัฐไม่ส่งอะค่ะ
มันเป็นเรื่องของประชาธิปไตยนะ แล้วก็คราวที่แล้วก็พรรคพลังประชารัฐก็แพ้ไปไม่กี่พัน นะ ไม่มีไม่มีไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องกัน นะครับแล้วประชาธิปัตย์เขาออกมาแล้วว่าใครสมัครก็ได้
ท่านจะต้องคุยกับคุณจุรินทร์ไหมคะ
คุยอะไรก็นี่ผมพูดยังไง
คุณพูดผ่านสื่ออะคะ
ไม่จะพูดผ่านสื่อก็ก็คุยกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ยืนยันใช่ไหมคะว่ามันจะไม่ไม่เป็นเรื่องใน
ไม่มีไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นนะไม่เป็นไม่เป็นกูคุณนี่อะไรจะพูดให้เป็นน่ะ คุณนี่จะผ่านถามไม่เป็นน่ะ
ประชาอันอย่างนี้ตกลงกันได้ไหมคะว่า
เพราะไม่ต้องมาตกลงแล้ว
ไม่ของพลังก็คือถ้าพลังประชารัฐส่งผู้ว่ากทมให้ประชาธิปัตย์ไม่ต้องส่งผู้ว่าไหม
ไม่ผมไม่ผมไม่ได้คิดจะส่งเลยนะผู้ว่ากทม
อ๋อไม่ส่งในนามพรรค
เออไม่ส่งเลย เราก็ไม่ส่งเลยจะมาให้ส่งในนามพรรคอะไรอีกแล้ว
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพเรื่องของเรื่องจุดเริ่มต้นมาจากมีข่าวว่า อาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณว่าที่ผู้สมัครสสเขตสามนครศรีธรรมราชสังกัดพรรค พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
เดินทางเข้ากรุงเทพมาโชว์ตัวที่พรรคและเข้าพบลุงป้อม
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นจากนั้นนักข่าวก็ถามเรื่องอาญาสิทธิ์มามา
มาพบจะมาขอพบอืม
มาพบ มาพบลุงป้อมว่าไง
อืม ก็ปฏิเสธไงว่ายังไม่พบยังไม่ได้เจออะไรเลยใช่แล้วยังไม่มีการประชุมพรรคด้วยเพราะพรรคเขาจะประชุมวันที่สี่
ก็ยังไม่ได้เจออะไรเลย เขาบอกว่ากรรมการบริหารของพลังประชารัฐเขาจะประชุมวันที่สี่เพื่อตัดสินใจเรื่องนี้
อืม ใช่ค่ะสี่กุมภา
รอรอสี่รอสี่กุมภา
อืม ยังไม่เจอจึงยังไม่เจออืม
ประมาณนั้นแต่คราวนี้
อืม
ซักกันไปซักกันมาซักไปซักกันมาจับความได้สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือลุงป้อมยืนยันจะส่งคนของพลังประชารัฐลงเขตสามนครศรีธรรมราชเลือกตั้งซ่อม
เพราะว่าคะแนนแพ้ครั้งที่แล้วไม่กี่พันคะแนนเอง
ครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วเนี่ยอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณได้ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คะแนน
ค่ะ
แพ้เทพไทยแค่ สี่พันห้าร้อยหกสิบแปด คะแนนเทพไทยได้
อืม
สามหมื่นสามพันสามร้อยสิบ คะแนนดังนั้นเครือข่ายพลังประชารัฐที่นั่นเขามั่นใจว่า แก้มือเที่ยวนี้มันมีลุ้นไง
มีลุ้นไงก็เลยยืนยันว่าจะส่งไงแล้วมันก็เป็นประชาธิปไตยไงเพราะลุงต้องบอกมันเป็นประชาธิปไตย
มีลุ้นไง ประเด็นที่สองลุงป้อมพูดชัดเจน จะไม่ส่งใครลงผู้ว่ากทมในนามพรรคพลังประชารัฐนักข่าวดักคอเลยจะลงนามอิสระใช่ไหม
อืม ก็บอกแล้วไงว่าไม่ส่งลุงป้อมตอบนะก็บอกแล้วไงว่าไม่ส่งอืม
เอาอย่างนี้ เราเอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเบรกตรงนี้ไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
กลับมาเราจะไปสนทนากับ คุณวิทยาแก้วพระใด
ค่ะ
อดีตรองหัวหน้าพรรค
อืมอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วก็
ประชาธิปัตย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย
อดีตสสนครศรีธรรมราชด้วย